สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้หล่อมากใส่แว่นตาเลแบนมาที่พารากอนครับ วันนี้จะมากินครับเป็ดย่าง FOUR SEASONS ครับจากประเทศอังกฤษมาสู่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็คือตรงกับวันอังคารที่ 15 นะครับตรงกับวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2557 ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงในประเทศไทยก็พูดไทยได้นิดหน่อย ครับ ผมกำลังเดินมาตรงนี้ครับ ผมจะพาท่านนะครับ มารู้จักร้าน FOUR SEASONS ที่พารากอนครับ ต้องบังคับใจอย่างแรงแล้วก็นั่ง เดี๋ยวผมจะไปพูดธรรมะให้ท่านฟังในหัวข้อที่บอกว่ารู้จักกับความคิดเพื่อบรรลุธรรมสูงสุดก็จะใช้สถานที่นี่ครับ FOUR SEASONS ลอนดอนแบงคอกนะครับเพื่อพูดธรรมะให้ฟังย่อๆนะครับเดี๋ยวก็จะพาเดินเข้าไปร้านนั่งกินและดูเป็ดและดูความคิดไปเดียวว่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อนะครับพบแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับที่รักหาตัวเอง เขาเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้พร้อมแล้ว สิ่งแรกก็คือ อันเนี้ยนะ ที่ตะเกียบจิ้มลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็ดย่าง FOUR SEASONS จากอังกฤษ นะ อันนี้ก็คือไก่แช่เหล้า นะครับอันนี้คือปลาจาระเม็ดเจียนปลาจาระเม็ดเจียนนะครับ อันนี้ก็คือ กุ้งไข่เค็มกุ้งกรอบทอดไข่เค็มกุ้งกรอบทอดไข่เค็ม อันนี้คือ ซุปหูฉลามนะครับ ก็โรยด้วยเนื้อปูอันนี้คือ พระเอกของงานก็คือเป็ดย่าง Four Seasons ส่วนราคาก็จานนี้เขาบอกประมาณ 1,200 บาทหรือ 1,300 ถ้วยนี่ซุปนี่500 บาทไม่ขี้เล ท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่ถนัดใช้ตะเกียบ เวลาเราจะกินอะไรเนี่ยเห็นไหมความคิดปรุงแต่งมันก็บอกไปแล้วว่าอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้คืออะไร เราอยากจะหยิบจับอาจจะอยากจับมือขวาจับช้อนมือซ้ายจับส้อม ผมใช้อย่างนี้ไม่ค่อยถนัดก็เลยบอกท่านว่า เราคงไม่ไปตักกันอย่างนี้นะฮะเราก็ไปกินกันนะครับ แล้วความคิดก็บอกว่าโอ้โหจมูกก็ได้กลิ่น ก็ปรุงแต่งไปเรียบร้อยว่าอร่อยมากพอเข้าใจไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่านะรู้จักกับความคิดเพื่อบรรลุธรรมสูงสุด นะครับนี่คืออาหารบนโต๊ะนี่ข้าวเขาก็เป็นถ้วย ซึ่งผมก็คงจะกินนิดหน่อยนะกินหมดไม่ได้ใช้ตะเกียบไม่เป็นก็เลยขอช้อนส้อมเขา ประโยชน์จากการนั่งฟังผมพูดตรงนี้ก็คือคุณดูผมไปคุณน้ำลายไหล คุณก็ดูยิ้มดีจีซีซีเนี่ยคุณดูผมไปคุณก็น้ำลายหกน้ำลายไหล โต๊ะที่ตั้งอยู่นี้ก็คือโต๊ะในภัตตาคาร Four Seasons นะครับที่สยามพารากอนดังที่ผมนำพาท่านเข้ามาแล้วถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ผมก็ต้องจิ้มเข้าไปหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วผมก็ มันใช่ มันอร่อยอ่ะผมจะจิ้มอย่างเดียวแล้วผมก็ มันใช่ เรา อันนี้หน่อย มันใช่ อร่อยจริง อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับที่รักจ๋า บรรยากาศบนโต๊ะอาหารตรงนี้ก็มองไปรอบก็เห็นอะไรด้วยนะครับ คือ เราได้รู้เห็นเรื่องความคิดนะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น สองแท่งสามแท่งนั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเข้าใจเหมือนกันว่า ธรรมะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในความ เป็นอยู่ของชีวิตจริงทุกขณะจิตนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่บนโต๊ะอาหารนี่ก็เช่นกัน ความคิดมันเกิดขึ้นทุกขณะจิตตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว ดังนั้นเวลาจะกินอะไรทำเนี่ยมันบอกชื่อไปเสร็จว่า สิ่งนี้เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร มันตักไปอยู่ตรงไหนเนี่ย มันคิดปรุงแต่งไปเรียบร้อยแล้วแม้กระทั่งสนนราคาของสินค้า อาหารแต่ละอย่างเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย บางทีตัวเลขของการบอกราคามันไปอัพเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น พอบอกที่ถ้าบอกว่าราคาต่ำลงมันอาจจะไม่อร่อยเลยแต่พอบอกว่ามัน 1,300เนี่ยมันอร่อยทันทีเลยเห็นไหมมันก็ปรุงไปเรื่อยมันอร่อยว่าตัวเลขไอ้นี่ถ้าบอกว่ามันถูกๆหน่อยมันไม่อร่อยพอบอก500 บาทมันอร่อยเลย เห็นไหมความคิดปรุงแต่งจริงว่าจริงฮะมันปรุงไปเรื่อยไอ้ข้าวเนี่ยเหมือนกันปกติเรากินกันถ้าบอกว่าถ้วยประมาณ5 บาท10 บาทเกิดเราบอกตรงนี้40เนี่ย สรุปมันอร่อยมาก คล้ายๆกันนะฮะเอาละก็เลยคุยให้ท่านผู้เจริญรับทราบและคุยว่าความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นทุกขณะจิตนะครับไม่ใช่เรื่องถูกผิดไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของความคิดปรุงแต่งอันนี้แต่ผมชี้เห็นบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็คืออยากจะพามาลองลิ้มชิมรส ที่ภัตตาคาร FOUR SEASONS แห่งนี้ซึ่งผมเนี่ยมาฟาดไปหลายรอบแล้วนะทั้งที่นี่แล้วมีคนนำไปให้ถึงที่สำนักที่บ้านผมวันนี้เป็นโอกาสอันดีมานั่ง ตรงนี้ครั้งก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายให้ดูทีนึงนะครับของตอนนี้สั่งมายกหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะมียกสองค่อยว่า นี่คือพระเอกของงานนี่คือ ใช่แล้ว FOUR SEASONS เป็ดย่างเยอะใคร เป็นไงครับกลิ่นมันลอยเข้าไปในจอ YouTube ครับ กลิ่นมันเข้าจอ YouTube ครับอร่อยจะไม่มี น้ำจิ้มดำๆของเขาเนี่ยอร่อยมากเลยไอ้น้ำจิ้มดำๆเนี่ย นะผมเนี่ยจะต้องซด ไอ้น้ำจิ้มในซอสเนี่ยซีอิ๊วดำเนี่ยนะ ซีอิ๊วดำเห็นไหม อร่อยครับเอาละครับก็หวังว่าการให้แนวคิดในจุดนี้เกี่ยวกับเรื่องความนึกคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับสารพัดเรื่องบนนี้มันคิดนู่นคิดเนี่ยหากรู้ได้เกิดประโยชน์อย่างมากเลยแล้วจะไปสรุปให้ฟังตอนหลังว่ามีประโยชน์อย่างไรสำหรับตอนนี้นะครับ อย่าเพิ่งหยุดนะครับขอก่อนครับโอ้โห แค่เอ๋หยุดแค่เดียว